อนุโมทนานะ สาธุ โยมตั้งใจก็ได้บุญแล้วนะ สาธุ สาธุ โยมทำบุญทำทานแล้ว จะมาฉันเจนะโยม
อ๋อ เหรอครับ
ไม่เป็นไร โยมก็ถือว่าได้ทำบุญแล้ว โอ้ จะมาฝากให้เป็นลูกศิษย์ต่อนะ ลูกศิษย์ต่อ นะ ตั้งใจก็ได้บุญแล้วนะ ครับผม ให้อยู่ดีมีความสุข อายุ
ผมเปลี่ยน เอาน้ำได้ไหมครับ
ได้ ได้ อนุโมทนา ก็ขอให้แข็งแรงนะ อยู่ดีมีความสุข อายุมั่นขวัญยืน สาธุ สาธุ ขอโชคดีนะ ครับผม ชื่ออะไรนะ
ชื่อเก่งครับผม
ชื่อเก่งนะ ครับผม ทั้งเก่งทั้งดีด้วยนะ ครับผม มีบุญมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์รักษาคุ้มครอง สาธุ ขับรถไปไหน
ไปมหาชัยครับผม เอาผักไปส่งครับ
สาธุ